สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายทุกคนค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคู่ทุกคนค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะเนาะโอ้โอ้โอ้มือเดียวค่ะพี่น้องมือนึงถือกล่อง <laughs> แล้วสิขวมหรอโอ้ยสบายดี เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าค่ะ ทั้งไก่ทั้งไก่เนาะค่ะเนาะทั้งต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มาต้มไก่ตะโกต้มไก่มื้อนี้ต้มไก่บ้านค่ะใส่ใบมะขามอ่อนกินง่ายจ้าต้มไก่บ้านพี่น้องปลาหมอบ่แม่นปลาข่าบ่มีติเฒ่าข่าใส่หม้อแล้วติได้ข่ามาเผานำกันข่าบ่มีมีแต่ตะไคร้
อย่างไร
แกงเห็ดขมก็มีอันนี้เห็ดหำฟานเนี่ยเห็ดหำฟานนะมาค่ะมาพี่น้องกินข้าวเช้ากันจ้าต้มไก่บ่ทันได้สุกเอาไว้ถ้ากินตอนเที่ยงมาค่ะมากินตำแจ่วแกงเห็ดแก่แกงก็มาให้ถ้วยนึงแล้วก็ทอดของกินเมื่อคืนนี่ล่ะค่ะกินบ่หมดค่ะพี่น้องมามากินตอนเช้าข้าวงายนำกันเด้อค่ะเด้อมีแคบไก่ยอดกฐินแจ่วพริกส้มใส่น้ำปลาร้าจ้ะอืมแซ่บหอมมาแม่ลูก
แล้วลูกชายไม่กินข้าวนะ
มา จ้างเห็นยังมาพามากินข้าว ให้อ้ายเพิ่นป่วยให้
มันอยากร้อน
ลุงอู ให้ยังนอนไป แต่งตัวอาบน้ำไปแท้ ที่ไปหยัง ไปบางจัน ไปบางจัน เจ้ ก้อยไปบางจัน ว่างเลยก็
พระราชวังจันทร์
อืมพระราชวังจันทร์ อ๋อเดี๋ยวแม่เอาให้กินข้าวกินน้ำก่อนพามากินข้าว ไปไหว้ สมเด็จ พระนเรศวร แก้บนเพิ่นติ เอาละค่ะพี่น้อง ตามนี้เนาะ ทักทายพ่อหายขึ้นฮอดคิดถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี จ้ะ ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ